ว้า โอ้ยจุกจุก จุกกูข้าสูง โอ้ยเครื่องแหลกจังเครื่องแหลกจังมิว
เป็นไงอะเจอแบบกูเข้าไปอะ
โอ้ยหลบหลบตูนแบบไม่มีสาเหตุ ว้า
ทำไมต้องเจอมันกุ้ยเก่งวะ
ไอ้เปิดมาก็เจอเลยเหรอ
โชคร้ายโชคร้าย
เพื่อนช่วยเพื่อนช่วยไอ้อันนั้นมีอยู่ใช่ไหมเนี่ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนรักเพื่อนรัก
กูไปช่วยมึงแล้ว
โอ้ thank you เอาดีดิ
หนี หนีให้หาที่ซ่อมไอ้ซ่อม เราต้องรักษา
โอ้ชั้นล่างแม่งเลย อุ้ยมิวซ่อมมิวเราต้องซ่อมตัวเองปะซ่อมตัวเองได้ปะ
ตรงนี้ตรงนี้ หัวใจเริ่มสั่นหัวใจเริ่มสั่น โอ้โอ้ โอ้ เต็งอ้า
โทษขอโทษขอโทษ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โอ้ ว้า แม่งเอ้ย
เย้
ไอ้สัตว์ กูจะเข้าเฟสสองแล้ว
โอ้ยทนไว้นั่น
ไม่รู้ว่ากู กูร้องร้องแล้วกูเจออย่างงี้ร้อง มันเฝ้ากูมันเฝ้ากู
โอ้กูเลือดไหล กูเลือดไหล มันยังอยู่ไหม
มันยังอยู่แถวกูมันยังอยู่แถวกู
เย้กูเลือดไหลรัวๆเลย
มันขึ้นมาไปยังวะกูไม่รู้นะ
เฮ้ย
ช่วยมาช่วยเพื่อนมาช่วยแล้วเพื่อน
มันรู้แล้ว
เดี๋ยว
จุกอ่ะ
อย่า
เจอมาก็เจอตัวโหดเลยเหรอ
อุ้ยร้องเงียนเงียนจะตายแล้วเงียนจะตาย
ฟินเลยไหมท่าน
เพื่อนช่วยเพื่อนช่วยกูแล้วโอ๊ยขอบขอบคุณมาก
มันไปถามแล้วไปถามแล้วไปถามแล้ว
ช่วยเพื่อนช่วย โอ้ยโอ้ยเพื่อนเราได้ไปแทนกู thank you thank you thank you มากเลยขอบใจ
กูอยู่เฟสสองอยู่เฟสสอง เอว
โอ้เพื่อนกูโดนแขวนข้างๆเลย
กูยังเมื่อยมือตายแล้วท่าน โอ้เพื่อนไม่ช่วยแล้ว
เดี๋ยวเอาเอาโอ้ยกูมาตรงกูมาพอดีเอามาแล้ว
หนีหนีหนี
ไม่รู้ล่ะเข้าแป๊บ
อ๋อ
ไอ้น่ากลัวน่ากลัว
ได้
โอ้ยเอาทองตั้งนานกูพอดีเลยไอ้ไอ้จะมาก็มาเหรอ ไอ้อยากจะมาก็มาเลยเหรอ
กูกำลังจะบอกเลยมันมา
กูออก เห็นไหมกูออกตู้ปุ๊บแม่งมาทันทีเลย
ปอง อ่า
ไม่สนุกนะไม่สนุกเท่าไหร่นะมึงไม่สนุกเลยนะ
โอ้โหทำไมไม่เจอต้องเจอฆาตกรดูเล่นโหดเลยวะ
จบตายยัง
อ่า
ตายยัง
แตก เราเล่นโคตรกากเลยเลย
เจี๊ยกไม่อยู่เจี๊ยกไม่ไหว
เออ
เจี๊ยกไม่ไหวไม่เจี๊ยกไม่ไหว
ถ้าเจอ ตัวนี้ไปกูก็ไม่ไหวว่ะ